คุกกี้นักธนูก็เพิ่งอัปเดตไป นางฟ้าทะเลก็มีการอัปเดต candy แล้ว แสงจันทร์นี่ก็เพิ่งเทพมาหมาดๆผู้ตะคีเนี่ยมันก็เคยอัปเดตไปแล้ว เอ๊ะ แม่มดกำลังจะอัปเดตอย่างนั้นเหรอ เอ้ย เราลืมคุกกี้ตัวไหนอะเปล่าอืมไม่น่าจะมีนะอ้อลืมไปเลยนะครับ คุกกี้ต้นไม้พันปี นางเนี่ยเป็นคุกกี้ที่ถูกใช้ใช้ว่านางไม่ได้ มันเป็นคุกกี้ที่ถูกลืมมายาวนานมาก ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ย เราจะเล่นเป็นเซตทำแต้มรวมคุกกี้ Legendary ที่ถูกลืมกัน ได้แก่คุกกี้แก้วมังกรแล้วก็คุกกี้ต้นไม้พันปีครับ ผมขอแนะนำร้านรับเติมเกมคุกกี้รัน CookieLand Shop รับเติมเกมคุกกี้รันทั้งคุกกี้รัน Kingdom แล้วก็คุกกี้รัน OvenBreak ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ผมก็เติมกับร้านนี้ด้วยทั้ง สอง เกมเลย ลิงก์เพจ Facebook จะอยู่ใต้คลิปสามารถทักไปสอบถามได้เลยครับ นี่นะครับ เซตที่ถูกลืมจริงๆนะครับสำหรับแก้วมังกรกับเจ้าตัวคุกกี้หลวงปู่พันปีนะครับ ต้นไม้พันปี ถูกลืมจริงๆนะ ถูกลืมจริงๆนะครับ ในอัปเดตต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการอัปเดตของแม่มดแห่งความมืด ซึ่งน่าจะอาจจะแบบ สามสี่ วันนี้หรืออาจจะกลางเดือนก็ได้อะไรพวกนั้นใช่ไหมครับผมนะ ถ้าคลิปนี้ลงเนี่ยมันน่าจะโผล่มาแล้วแหละว่ามามาวันไหนนะครับวันนี้เราจะเล่นเป็นตัวที่ถูกลืมกันบ่อยมากนะครับตามจริงผมอยากเอาเจ้าตัวนี้ขึ้นไปไม้หนึ่งนะ แต่มันไม่มีสัตว์เลี้ยงคู่หูกับมันจริงๆว่ะ ก็เลยเป็นเซตนี้นะเดี๋ยวเราทำแต้มขำๆใน อาร์ เอ็ม สี่ แล้วกันนะครับคุกกี้นี่ช่างอ่อนแอเสียจริงสนุกจังเลยเออแต่เองรู้ไหมเนี่ยเองแต่ถูกลืมนะไอ้แก้วมังกร คือเอาจริงๆเนี่ยเผื่อใครไม่ทราบนะครับคุกกี้สองตัวนี้หรือหลายๆตัวเนี่ยบางตัวอาจจะมีการหยิบมาเล่นในวิ่งประชันกิลหรือ war guild บ้างแต่ในการเล่นทั่วไปอะไรเงี้ยสองตัวนี้น่าจะเป็น Legendary ที่บทบาทน้อยสุดแล้วที่ผมนึกออกนะครับโดยเฉพาะผัดสองของเรานะครับที่ผมจงใจให้มันเป็นตัวที่บทน้อยที่สุดเนี่ยให้มันอยู่ไม้สองด้วยเผื่อทีมงานเห็นแล้วจะเห็นแล้วจะแบบเห็นใจแบบโอ้โห patch หน้าต้อง buff เจ้าตัวนี้แล้วแหละนะครับไม่ใช่ patch หน้าอัพรีอะไรนะอัพ dragon ตัวใหม่มาเท่ากับว่าไอ้หลวงปู่พันปีถูกลืมอีกแล้วนะ <laughs> อ่านะครับมาเล่นให้มันหายคิดถึงสักหน่อยสองตัวนี้เป็นตัวที่ผมไม่ได้เล่นนานมากนะครับผมนะโดยเฉพาะตัวพันปีผมค่อนข้างมีความหลังกับมันนะครับเพราะจำได้หมดเงินไปเยอะ <laughs> เยอะจริงนะครับเออ ช่วงนี้นี่กระแสเรื่องของ Legendary อะไรมาแรงนะ เพราะว่าอีกเกมหนึ่ง Cookie Run Kingdom ก็อัพ Ancient ใช่ไหมอ่า Ancient มาแล้วเป็นระดับคลาสใหม่ด้วยเกมนี้แล้วก็อ่าแต่เกมนั้นยังไม่มี Legendary ไงเกมนี้ Legendary มีมานานแล้วนะครับผมนะมาหยิบหยิบเล่น Legendary กันสักหน่อยนะครับหลวงปู่พันปีนี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่อ่าเห็นในหนังสือของเกม Kingdom เหมือนกันไม่รู้จะเข้าชาติไหนนะครับแต่ถ้าเราอยากเล่นเจ้าตัวนี้นะครับก็มาเล่นในเกมนี้นะ <laughs> มีการขายซะด้วยนะครับผมนะเป็นเซตทำแต้มนะครับสำหรับแก้วมังกรเนี่ยต้องบอกเลยว่าเมื่อก่อนเป็นตัวที่แต้มค่อนข้างดีมากๆนะครับโอ้อย่าเรียกว่าดีเรียกว่าโคตรดีเลยตอนที่มันมาใหม่นี่คืออันดับหนึ่งอะครับตอนผมจำได้ว่าตอนมาใหม่ๆ คือมันมาแรงมากนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้แรงจริงนะครับเออตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ไม่รู้แต้มจะดีไหมผมก็ไม่รู้ว่าแต้มจะได้เท่าไหร่มาดูกันนะครับผมว่าได้ถึงสักสามร้อยห้าสิบล้านเนี่ยเซตนี้ก็บุญแล้วนะเออนี่ผมใส่แบบสมบัติ buff มันด้วยนะเนี่ยทั้งเครื่องยนต์ทั้งสำหรับไพ่แล้วก็เป็นเจ้าตัวกัญชานะครับผมนะอ่า บางคนสงสัยสมบัติกัญชาคืออะไรก็คือสมบัติอันที่สามนะผมติดเรียกมันว่ากัญชานะครับช่วงนี้กัญชากัญชงประเทศไทยค่อนข้างมาแรงนะครับผมจะต้องเล่นเอาซะหน่อยอ่า ไปครับบินต่อนะครับสำหรับเจ้าตัว Dragon ตัวนี้นะครับผมไม่อยากจะคิดเลยนะว่าถ้า Dragon Legendary เกมเนี้ยไปอยู่ในเกม Cookie Run Kingdom มันจะเป็นเกรดอะไรนะครับคือเกรดคุกกี้มันไม่จำเป็นต้องเหมือนกันอยู่แล้วนะเกมนี้มันเป็น Legendary ไปอยู่เกมนั้นอาจจะเป็น Ancient ก็ได้นะครับผมนะ มาต่อต่อต่อนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะตีมังกรแต่ Dragon คุกกี้ผมเสียดายอย่างหนึ่งนะมันไม่น่าจะมีอัปเดต candy พิเศษเร็วๆนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่ถูกลืมคือสับปะรดตอนเนี้ยมันก็ยังมีเล่นบ้างเว้ยแต่เนี้ยคือไม่มีจริงแล้วก็ไอ้ต้นไม้พันปีเนี่ยมันยังพอมีโอกาส comeback อยู่เพราะว่ามันก็เหลือไม่กี่ตัวก็เหลือตัวมันตัวเดียวที่ยังไม่อัปเดตนะครับนอกนั้นมันอัปเดตมาแล้วไม่ว่าจะเป็นแม่มดภูตอัคคีทั้งนั้นใช่ไหมเออเหลือตัวมันตัวเดียวถ้ามันจะมีอัปเดต Legendary ก็ต้องเป็นต้นไม้พันปีแต่ Dragon แก้วมังกรเนี่ยอันนี้ก็พูดไปพูดมานี่ก็เป็นตัวที่โอกาสถูกลืมสูงนะเออน่าจะน่าจะน่าจะเคว้งเป็นปี <laughs> น่าจะเป็นปีเผลอๆเขาอาจจะแบบว่าอัพ Dragon Legendary ให้หมดก่อนก็ได้แล้วค่อยอัพเจ้าตัวนี้นะครับเออมีสิทธิ์มีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์เผลอๆเนี่ยพออัพก่อนเนี่ยไม่ไม่อัพตัวนี้อีกนี่ฮาเลยนะเออมีสิทธิ์นะมีสิทธิ์นะมีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์ที่เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นหลวงปู่พันปีเวอร์ชันสอง <laughs> อ่าก็มาเล่นให้หายคิดถึงก่อนนะครับอ่าเป็นตัวที่โอ้โหเมื่อก่อนทำคลิปนี้ช่องเรามีคนให้ความสนใจเยอะแบบเยอะมากนะครับเยอะมากมันเป็น Dragon Legendary ตัวแรกของเกมนะครับผมนะก็ต้องให้ซีนเขาเยอะหน่อยนะอ่ะ ต่อครับต่อฟาดไปเป็นตัวที่ผมชอบนะมากนะครับผมจำได้ว่าตอนนั้นมาใหม่ๆนี่เป็นตัวที่เอฟเฟกต์อลังการมากๆนะครับหนึ่งในตัวที่เอฟเฟกต์อลังการมากๆในความทรงจำของผมเลยนะนะตอนนั้น ปึ๊บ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 นี่โอ้ถึงขวดเลือดซะด้วยนะครับทำได้ที่ไหนล่ะยาวไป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 อ่ะ โอ้อีก skill อีกทีนึงจะทันไหมเนี่ยนะครับถ้ามันไม่ทันนี่ก็ก็ไม่ทันไง <laughs> ไม่น่าจะทันอ่ะดูจากเลือดดูจากสถานการณ์นะครับไม่น่าจะรอดนะ อ่าเรียบร้อยนะครับ ไป เราก็ยิงแสงไว้ครับ ตุ้มโกโก้คันช์นะครับ เราก็ยิงต่อไปรอบสุดท้ายนะจริงๆเจ้าตัวนี้นะครับมันมีเทคนิคเล่นอย่างหนึ่งก็คือไอตอนที่มันใช้ skill อ่ะให้เราเขาเรียกว่าอะไรนะเออเก็บไอลูกกลมๆของมันให้ช้าๆนะครับจะได้ ตอนที่ใช้ skill นานก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่นิยมใช้กันนะครับในบางที่บางที่เทคนิคอาจเทคนิคนี้อาจจะไม่ได้ใช้บ้างนะครับแต่ก็เป็นตัวเลือกเทคนิคที่ดีนะครับอ่า ปึ๊บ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 นี่นะครับ ต้นไม้พันปีนะเป็นตัวที่โอ้โหเอฟเฟกต์อลังการแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่อลังการเหมือนกันนะ คือมันเป็น Legendary ยุคใหม่อะครับสองตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่พันปีแล้วก็ไอ ไออะไรนะแก้วมังกรเนี่ยครับผมยังจะลืมชื่อมาเลยนะเป็นตัวที่มัน Legendary ชุดใหม่ครับเอฟเฟกต์มันจะค่อนข้างอลังการเมื่อเทียบกับ Legendary ชุดเดิมอยู่นะนะครับโอ้ยเมื่อกี้มัน skill หมดพอดีอะครับก็เลยเก็บเก็บยากนะครับ skill หมดพอดีแล้วมันไม่มีแม่เหล็กอะครับก็เลยเก็บพวกลูกฟงลูกไฟอะไรไม่ได้เออแฮะปึ๊บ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 นี่ skill อีกทีหนึ่งไม่น่าทันนะครับน่าจะตายก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปิดท้ายปิดท้ายจบเรียบร้อยสามร้อยยี่สิบสี่ล้านแต้มน้อยไปตามสภาพนะครับแต่จุดประสงค์คลิปนี้คือเรามาเล่นป้องกันไม่ให้เราลืมมันนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะลืมมันซะก่อนเพราะผมเดาแน่เลยแม่มดมาเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าไอ้พวกนี้นี่จางอะนะครับเรียกว่าไม่มีซีน <laughs> เอามาเล่นก่อนก่อนที่ไม่ได้เจอมันอีกนาน <laughs> เพราะว่าดูทรงแล้วผมว่าแม่มดเนี่ยพอมันอัปเดตเนี่ยน่าจะได้เล่นแม่มดกันยาวๆแน่เลยความรู้สึกผมนะ <laughs> ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ